อ๋อ
อย่าเด้อ
ได้ว่ะ
แล้วก็
มันเหนียวเหนียวอ่ะ
คือดีมาก มาซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อปลาเส้น
Walk with me EP 3000อะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาขลุกขลิกขลุกขลิก
คลุกคลิกด้วย
แล้วต้มยำกุ้งแล้วก็
อยากกินเหรอ
เย็นตาโฟหม้อไฟ จะหมดแล้วค่ะหมด
ทำไปหมดเลย <laughs> แล้วแต่จ้ะ แล้วแต่
แค่นี้ก่อน
ไป
สวัสดี
สวัสดีค่ะพิงกี้จ้า
สวัสดีค่ะ
ไม่จ้า
เมย์ค่ะ
กลับมาเจอกับพวกเรา3คนในช่องแดกดึก Channel แล้วค่ะทุกคนอยู่ในช่วง
แดกดึกลองของ
เจ๊วันนี้หนูไปเซเว่นมาไปเจอตัวน่าลองมากจะเอามาให้ลองกิน
โอเคไหนอะ
อะไรตากล้องเบิกของค่ะ
ของมา ค่ะ
นี่ค่ะแซนด์วิชโบราณไม่ใช่ เอาอันใหม่มาค่ะอันนั้นไม่ใช่ตากล้องนี่ก็ได้
หนูไปมา3เซเว่นกว่าจะหาได้เนี่ย
เซเว่นแรก
หมด
เปล่าตัวร้อนเข้าไม่ได้
เซเว่นที่สอง
หมด
ครับพอเข้าเซเว่นที่สามเท่านั้นแหละเจอเลย
เจอไอ้เนี่ยเหรอ
ครับ
มันโยนมาเหมือนได้เล่นนะ
เอง ตบเอง โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรา3คนเหมือนเดิมจะมาลองกินไอตัวนี้ดูเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันนี้มันคืออะไรกันแน่ เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาของทาโร่นะคะจะมี2รสชาติ อันนี้จะเป็นเย็นตาโฟหม้อไฟนะคะแต่เป็นแบบขลุกขลิกเนาะน้ำไม่เยอะใช่ไหมอีกรสนึงเป็นรสอะไรอ่ะ
อันนี้เป็น ต้มยำกุ้งน้ำข้น คลุกคลิกเหมือนกัน อ๋อน่ากินอ่ะ
อ่าฮะ
ค่ะแต่ว่าวันนี้เราก็จะทำแบบว่าเป็นสูตรเขาคือคลุกคลิกหนึ่งซองแล้วก็แบบแห้ง กังเลยอีกหนึ่งซอง
กังแบบแห้งก็คือขลุกขลิกหนึ่งแหละแล้วก็จะลองทำแบบแห้งดู ว่ามันแบบไหนมันจะอร่อยกว่ากันใช่ไหมคะแต่ก่อนจะชิมตอนนี้มันอยู่ในซองอะเนาะ
ใช่
แห้งๆเลยไปต้มเส้นกันก่อนค่ะ
ไปค่ะ ไป
เรียบร้อยค่ะตอนนี้เราสามคนไปต้มเส้นมาแล้วนะคะแล้วก็รูปร่างหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือเส้นทาโร่แหละจริงๆแล้วอะ
ทานแล้วเลย
คือเส้นทาโร่เลยนี่คือเครื่องปรุงของเขานะซองเบลอเลย
แต่ว่ามีปลาหมึกกับกุ้งด้วยเด้อ อย่าเด้อ
อ๋อ มีของแห้งให้ด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวปลาหมึกกับกุ้งเราก็ต้องต้มวะ
เออมันต้องต้มปะวะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย ว่าแบบแห้งๆ กับแบบขลุกขลิกแบบไหนอร่อยกว่ากันนะคะ เริ่มจากตรงพิงก์ก่อนเลยก็ได้ ตรงหน้าพิงก์เป็นรสชาติอะไรจ๊ะ
ต้มยำ
ต้มยำกุ้งน้ำข้นค่ะแบบ ก็คือเหมือนกับเป็นต้มยำน้ำกุ้งน้ำข้นนะคะแล้วก็จะมีเป็นผัก
อืม
แล้วก็เนื้อกุ้ง แล้วก็ไข่ด้วยมีไข่แห้งมาให้ด้วยนะคะ
อืม แต่ถ้าเป็นต้มยำเครื่องปรุงเป็นผงเนาะ
ใช่เป็นผงแล้วก็มีพริกเผาเป็นน้ำ
อืม
มาชิมกัน
ชิมค่ะ
รสชาติดีต่างกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้ออื่น รสชาติจะดูแบบหอมกว่าโดดเด่นกว่าก็โอเค
อ่ะเมย์
กินได้อร่อย
เออ
หนูรู้สึกว่า อันนี้หนูกินดิบมาก่อนคือ
ลองชิมดิบมาแล้วอะมันคือทาโร่แบบ
ชิมดิบ ทาโร่อบอัน
เหนียวเหนียว
ที่หนากว่า
นั้นเลยทาโร่อันนั้นเลยพอมันมาต้มแล้วเส้นมันหนาขึ้นแล้วก็มีความเด้ง
อืม
มีความเด้งมากขึ้น
ใช่
อืมอืม
แล้ว รสชาติต้มยำมันเข้มข้น
อืม
จัดจ้านกว่า
ยี่ห้ออื่น
ที่เคยกินแล้วก็ ชิมดู
อีกสักทีวะอีกสักทีวะ
มีความหวาน
ออกหวาน
อืมเนี่ย
ออกหวานเลยรสชาติแรก
อืม
แล้วก็เผ็ด
สำหรับตัวพี่นะ
โดยรวม
อันดับแรกเลยที่ชอบคือชอบเส้นนะ มันเหนียวเหนียวอ่ะเหมือนมันอมน้ำอ่ะมันจะฟูๆนิดนึงอะไรเงี้ยอย่างที่เมย์บอกอ่ะลองชิมเส้นดิบๆแล้วยังแบบเฮ้ยมันจะเข้าเหรอวะเออแต่พอ ต้มเส้นให้มันไอ้นี่แล้วมันก็โอเครสชาติน้ำมันจะออกไปทางแบบต้มยำไทยเลยอ่ะต้มยำไทยบ้านเราเลยแบบเขาเรียกว่าหอมอะไรอ่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรพวกนั้นอ่ะคือหอมมากออกหวานจ้าคนชอบกินหวานนะน่าจะชอบเดี๋ยวให้คะแนนพร้อมกันเต็ม10กับต้มยำกุ้งน้ำข้นแบบคุกกี้หนึ่งสองสาม
ใช่ เปรี้ยวหวาน 8ค่ะ
โอ้ย พี่ให้เยอะอยู่คนเดียวเหรอพี่ให้9นะ
ให้แปด
ให้ 8
ไปเดี๋ยวไปที่เย็นตาโฟหม้อไฟกันแบบคุกกี้ อันนี้เครื่องปรุงจะแบบเป็นซอส มา
อืม
หวานจังแต่รสชาติเข้มข้นนะเข้มข้นอยู่เออแต่เขาทำออกหวานเนาะ
หวานนำเหมือนกันแต่ไม่ค่อยรู้สึกถึงเย็นตาโฟ
หวานนำ เอ้ยไม่
มะเขือเย็นตาโฟเย็นตาโฟอะไรไม่รู้
ก็อย่างที่บอกแหละเส้นเหมือนเดิม หวานรสชาติดีค่ะเข้มข้นเข้มข้นจริงๆใช่
รวมๆมารสชาติดีแต่หลักๆอ่ะออกหวานทั้งสองรสชาติเลย
อืม
มากับเย็นตาโฟหม้อไฟแบบขลุกขลิกหนึ่งสองสาม
9ค่ะ
6
7
9
มันชอบหม้อไฟแล้วแต่ลิ้นคนด้วยนะอย่าว่ากันนะคะ
จริงจริงแหละ
ไปต้มยำแบบแห้งกันต้มยำกุ้ง
น้ำ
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 ข้นแบบ
ข้น
ข้นแต่ไม่มีน้ำ
แห้ง แห้งกัง
อันนี้เราลองคิดขึ้นมาเองนะว่าถ้าเกิดว่ามันทำแห้งๆอ่ะมันจะโอเคไหมแต่ดูจากทรงแล้ว
น่าจะเข้มข้นไป
ลองก่อน
อืม
ไปค่ะ
อืม
มันก็แค่พอเอา
แสบคอ
ก็คือรสชาติโดยรวมยังอร่อยอยู่ เส้นยังเหนียวนุ่มอยู่ แต่ ด้วยความที่มันเข้มข้นมันก็ทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งเผ็ดมาพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
เค็ม
ยิงว่าไงโอเคไหม ถ้ากินแห้งโอเค
หนูว่ามันเข้มข้นไปอ่ะอย่างที่บอกแหละถ้าขลุกขลิกกำลังพอดีแต่ว่าถ้าแห้งคือมันทุกรสชาติมันโดดเด่นขึ้นมาแล้วแบบฝืด
เข้มข้นขึ้น
แต่ถ้าสมมติว่ามีพวกไข่เนื้อสัตว์เจือจางก็
เออเออ
ได้ก็อร่อย
ใส่กุ้งเป็นตัวๆเนาะ
อืม
ต้มยำกุ้งน้ำข้นเอามาทำแบบแห้งในแบบฉบับของพวกเราให้คะแนนเท่าไหร่เต็ม10 1 2 3เท่าไหร่อ่ะ 6
โห
7
ให้มาอีก1
ก็อย่างที่บอกค่ะมัน
มันผิดที่เราเอง
เข้มข้นไปมันไม่ได้ผิดที่เขานะคนกินชอบกินรสจัดได้เลยอันเนี้ย
อย่า ได้นี่อันนี้มาเดี๋ยวพี่สลับให้เลย เย็นตาโฟหม้อไฟแบบแห้งอ๋อไม่อยากกิน มาลองเลย
อารมณ์เหมือนไอ้น่ะผัดหมี่แดงอ่ะ
หน้าตาเหมือนไม่เผ็ดนะแบบเป็นซอสมะเขือเทศ
ไม่คือ
ก็มันเหมือนนะ
ไม่มา
ไปค่ะ one two three
อืม
อืม
โอ้โห
ใช่ไหม
คือดีมาก
แซ่บว่ะ
มันไม่ได้แห้งเหมือนอันนั้นไงคะ
เพราะมันเป็นซอสเลยอย่างงี้ป่ะ
อืมอันนี้มันมาเป็นซอสอยู่แล้วอร่อยอร่อยมาก
จะเผ็ดอยู่เด้ออ่ะเมย์ว่าไง
จะเผ็ด
หนูชอบความรู้สึกอันนี้เพราะมันเป็นซอสแล้วมันก็เข้มข้นกว่าอันนี้อันนี้คือไม่เท่าที่ควรแต่อันนี้คือแบบเฮ้ย
มันอร่อยได้ไงวะ
มหัศจรรย์นี่อร่อยได้ไงวะ
มันเป๊ะเลยอ่ะ
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยแนะนำ
สำหรับตัวพี่นะได้ว่ะ เส้นไม่อืดน้ำรสชาติเข้มข้นขึ้นแต่ตอนที่กินเป็นขลุกขลิกแล้วมีน้ำทำไมมันหวานโดดวะมันดูหวานหวานมันโดดออกมาแต่พอมาทำอย่างเงี้ยมันกลมๆอ่ะแบบมันมี3รสอ่ะ
เอาไหม อืม
ดีเวอร์เห็นปะล่ะลองแห้งๆอันนี้นะ คะแนนเต็ม10ให้พร้อมกันกับเย็นตาโฟหม้อไฟจ้ะ1 2 3 เฮ้ย ให้10ให้10ดีดีค่ะทุกคน สรุปก็คือโดยรวมก็อร่อยแหละ ไอเส้นมันก็คือทาโร่แต่ว่ามันจะเหนียวกว่าเดิมหน่อย ก่อนล่ำลากันไปค่ะทุกคนลองไปทำกันดูแล้วกันนะคะ ใครอยากลองชิมก็หาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ กับทาโร่ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลา มี 2 รสชาติค่ะ รสชาตินั้น
ต้มยำกุ้งน้ำข้นค่ะ
แล้วก็รสเย็นตาโฟหม้อไฟ ลองทำแบบเราก็ได้ค่ะ ลองทำแบบแห้งดู อันนี้ confirm อร่อยนะคะ แล้วก็แบบฉบับเขาจะเป็นแบบขลุกขลิก ลองไปทำกันดูแล้วกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้พวกเราสามคนขอบคุณมากนะคะ ที่ดูคลิปพวกเรา ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องแดกดึก Channel ด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ ถ้าอยากให้พวกเราลองอะไรใหม่ ๆ ให้ดูนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้ล่างกันได้เลยนะคะ
และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปด้วยนะคะ
เหนือสิ่งอื่นใดค่ะ ทาโร่เข้าได้นะคะ
<laughs> วันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แต่อันนี้แนะนำ
เอามาชิมดู
อันนี้อยากให้ลอง
เย็นตาโฟแบบแห้ง
อันนี้